วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ระบบนิเวศ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศกันนะคะ เรามาดูความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศกันค่ะ ในระบบนิเวศจะพบสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่รวมกันจำนวนมาก สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดเนี่ยจะมีความสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน และมีความสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆ ในระบบนิเวศซึ่งอาจทำให้สิ่งมีชีวิตบางชนิดได้ประโยชน์ บางชนิดเสียประโยชน์ หรือบางชนิดไม่ได้และก็ไม่เสียผลประโยชน์เลย ซึ่งความสัมพันธ์เหล่านี้นะคะ มีผลต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศนะคะ เรามาดูนะคะ ทำไมต้นไม้สองต้นจึงเจริญเติบโตแตกต่างกัน แล้วก็มีสิ่งมีชีวิตต่างชนิดกันอาศัยอยู่นะคะ ซึ่งเราจะได้รู้ในสไลด์ถัดไปค่ะ เรามาดูความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศกันนะคะ อ่ะ กบ ถ้ามีกบตัวเดียวเนี่ย เขาเรียกว่าสิ่งมีชีวิต ซึ่งสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็ต้องการอาหาร น้ำ และปัจจัยทางกายภาพในการดำรงชีวิต แต่ทีนี้ถ้ามีกบ หลายตัว ถ้ามีกบหลายตัวเขาเรียกว่าประชากร ซึ่งประชากรเนี่ยก็คือสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน อาศัยอยู่รวมกันในบริเวณเดียวกันและช่วงเวลาเดียวกัน แต่ถ้ากบไปอาศัยอยู่รวมกันกับสุนัข แมลงปอ และก็สัตว์อื่นๆเนี่ยเขาจะเรียกว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะ ซึ่ง สิ่งมีชีวิตหลายชนิดเนี่ยมาอาศัยอยู่ในแหล่งที่อยู่เดียวกัน แล้วก็มีความสัมพันธ์กันนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดู กบจะอาศัยอยู่กับสิ่งมีชีวิตอย่างเดียวได้ไหม ไม่ได้นะคะ กบเนี่ยจะต้องมีความสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิต แล้วก็สิ่งแวดล้อมทั้งที่เป็นสิ่งมีชีวิตแล้วก็ไม่มีชีวิต เขาก็จะเรียกว่าระบบนิเวศค่ะ ซึ่งระบบนิเวศของเราที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ก็จะประกอบไปด้วยสิ่งมีชีวิตและก็ไม่มีชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโลกจะเป็นระบบนิเวศที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของเราค่ะ เรามาดูรูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศกันค่ะ รูปแบบแรกนะคะ ภาวะอิงอาศัย ภาวะอิงอาศัยก็คือฝ่ายหนึ่งได้รับประโยชน์ อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้รับประโยชน์และไม่เสียผลประโยชน์ค่ะ จะมีสัญลักษณ์เป็นบวกกับศูนย์นะคะ ถัดมานะคะเป็นภาวะได้รับประโยชน์ร่วมกันหรือภาวะพึ่งพากันนะคะ ก็คือต่างฝ่ายต่างได้รับประโยชน์นะคะ จะมีสัญลักษณ์เป็นบวกกับบวกค่ะ ต่อมาภาวะปรสิตและก็ภาวะการล่าเหยื่อนะคะ จะเป็นฝ่ายหนึ่งได้รับประโยชน์ อีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นผู้เสียผลประโยชน์นะคะ นั่นก็คือจะมีสัญลักษณ์เป็น บวกกับลบค่ะ สุดท้ายค่ะ ภาวะการแข่งแย่งแข่งขันนะคะ ก็คือต่างฝ่ายต่างเสียประโยชน์นะคะ สัญลักษณ์ก็คือลบกับลบค่ะ ทีนี้เราจะมาดูตัวอย่าง รูปแบบความสัมพันธ์ต่างๆในสไลด์ถัดไปนะคะ ภาวะอิงอาศัย ภาวะอิงอาศัยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตเนี่ยสองชนิด ที่มาอยู่รวมกัน โดยฝ่ายที่ขออิงอาศัยจะได้รับประโยชน์ ส่วนอีกฝ่ายที่เป็นผู้ให้อาศัยจะไม่ได้รับประโยชน์ และก็ไม่เสียผลประโยชน์ค่ะ ตัวอย่างเช่น เหาฉลามกับปลาฉลาม เหาฉลามเนี่ยจะกินเศษอาหารที่เหลือจากปลาฉลาม และไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับฉลาม จึงอาศัยอยู่ร่วมกันได้นะคะ ถัดมานะคะจะเป็นนกทำรังบนต้นไม้ นกทำรังบนที่สูงโดยอาศัยความสูงของต้นไม้เพื่อป้องกันอันตรายจากสัตว์ใหญ่นะคะ โดยนกไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับต้นไม้ จึงอาศัยอยู่ร่วมกันได้นะคะ สัญลักษณ์ของนกก็จะเป็นบวกต้นไม้ก็จะเป็นศูนย์ค่ะ ต่อมาเป็นภาวะพึ่งพากันนะคะ ภาวะพึ่งพากันเป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตสองชนิดที่มาอยู่รวมกันแล้วพึ่งพาซึ่งกันและกัน ย้ำนะคะ สิ่งมีชีวิตทั้งสองชนิดนี้ไม่สามารถแยกจากกันได้ ต้องอยู่ร่วมกันไปตลอดชีวิตค่ะ ยกตัวอย่างเช่น โปรโตซัวในลำไส้ปลวกนะคะ ปลวกกินไม้เป็นอาหารได้ เนื่องจากในลำไส้ปลวกเนี่ยมีโปรโตซัวชนิดไซโคนิมฟาที่สร้างเอนไซม์เซลลูเลสมาช่วยย่อยไม้ค่ะ และโปรโตซัวจะได้รับสารอาหารจากการย่อยไม้เป็นอาหารนะคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นบวกกับบวกค่ะ ต่อมาไลเคนหรือรากับสาหร่ายนะคะ สาหร่ายสามารถสร้างอาหารเองได้ด้วยการสังเคราะห์แสง ส่วนราให้ความชุ่มชื้นแก่สาหร่าย และดูดซึมอาหารจากสาหร่ายค่ะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นบวกกับบวกเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาภาวะการได้รับประโยชน์ร่วมกันนะคะ ภาวะการได้รับประโยชน์ร่วมกันเป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตสองชนิดที่มาอยู่รวมกัน แล้วต่างฝ่ายต่างได้รับประโยชน์ร่วมกัน ย้ำค่ะ สิ่งมีชีวิตทั้งสองชนิดนี้สามารถแยกออกจากกันได้ โดยไม่ส่งผลกระทบกับการดำรงชีวิต เรามาดูตัวอย่างค่ะ ดอกไม้กับผีเสื้อ ผีเสื้อดูดน้ำหวานจากดอกไม้เป็นอาหาร และดอกไม้ได้รับประโยชน์จากผีเสื้อในการช่วยผสมเกสรค่ะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นบวกกับบวกนะคะ ควายกับนกเอี้ยง นกเอี้ยงช่วยกินเห็บหมัดบนผิวหนังควายเป็นอาหาร ส่วนควายได้นกเอี้ยงช่วยกำจัดปรสิตบนผิวหนังนะคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นบวกกับบวกเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาเป็นภาวะปรสิตนะคะ ภาวะปรสิตเป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่มาอยู่รวมกัน แล้วฝ่ายหนึ่งได้รับประโยชน์เรียกว่าปรสิต ส่วนอีกฝ่ายเสียประโยชน์เรียกว่าผู้ถูกอาศัยนะคะ ตัวอย่างเช่น ปรสิตเนี่ยจะมีปรสิตภายในและก็ปรสิตภายนอกนะคะ ปรสิตภายในยกตัวอย่างพยาธิใบไม้ในตับ พยาธิใบไม้ในตับเนี่ยจะเป็นผู้ได้ประโยชน์นะคะ ส่วนร่างกายของมนุษย์เนี่ยหรือท่อน้ำดีของคนเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายที่เสียผลประโยชน์ค่ะ ตัวอย่างที่สองก็คือพยาธิตัวตืดนะคะ พยาธิตัวตืดในลำไส้ใหญ่ของคน พยาธิตัวตืดก็จะได้ประโยชน์ส่วนมนุษย์ก็จะเสียผลประโยชน์ค่ะ ทีนี้เรามาดูปรสิตภายนอกกันค่ะ ปรสิตภายนอกก็จะยกตัวอย่างเช่น กาฝากกับต้นไม้นะคะ กาฝากเนี่ยจะดูดซึมน้ำหรือแร่ธาตุเนี่ยจากต้นไม้นะคะ ก็จะได้รับผลประโยชน์ส่วนต้นไม้ก็จะเสียผลประโยชน์นะคะ ส่วนที่สองก็คือเพลี้ยกับต้นไม้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เพลี้ยก็จะได้ประโยชน์ส่วนต้นไม้ก็จะเสียผลประโยชน์นะคะ มานะคะ ภาวะล่าเหยื่อค่ะ ภาวะล่าเหยื่อเป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่มาอยู่รวมกัน แล้วฝ่ายหนึ่งได้รับประโยชน์เรียกว่าผู้ล่า ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์เรียกว่าเหยื่อ ยกตัวอย่างเช่น หมีสีน้ำตาลล่าปลาเป็นอาหารนะคะ หมีก็จะได้ประโยชน์หรือที่เรียกว่าผู้ล่านะคะ ส่วนปลาเนี่ยก็จะเรียกว่าเหยื่อนะคะ สิงโตล่าม้าลายเป็นอาหารนะคะ โดยสิงโตเนี่ยก็คือผู้ล่าส่วนม้าลายก็คืออาหารนะคะ หรือที่เรียกว่าเหยื่อนั่นเองค่ะ สุดท้ายค่ะ ภาวะการแข่งแย่งแข่งขันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตสองฝ่ายที่ต้องการทรัพยากรเดียวกัน ทำให้เกิดการแข่งแย่งกัน แบ่งออกเป็นสองแบบดังนี้นะคะ แบบที่หนึ่ง การแข่งแย่งแข่งขันระหว่างสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน นั่นก็คือยกตัวอย่าง หมีต่อสู้กันเพื่อแย่งอาหาร กวางต่อสู้กันเพื่อแย่งอาณาเขต แบบที่สองก็คือการแข่งแย่งแข่งขันระหว่างสิ่งมีชีวิตต่างชนิดกัน ตัวอย่างเช่น หมีต่อสู้กับหมาป่าเพื่อแย่งอาณาเขต หมาในและแร้งแย่งกันกินซากสิ่งมีชีวิต เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ